สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่แต่คนด่านจ้า
กำนันแย้มปู่กับหลานน้อยครับ
พ่อน้องใบเตยครับ
มากินข้าวเช้านำกันครับมื้อนี้เนาะ ข้าวเช้าวันนี้มีอ่าลาบหมูนะครับลาบหมูซื้อนะยี่สิบบาทแล้วก็ต้มไก่
อันนี้อันนี้อบหน้ากากหมูตั้งแต่เมื่อคืนครับ
ต้มไก่ อันนี้อบหน้ากากหมูตั้งแต่เมื่อคืนกินเมื่อคืนนี้บ่ได้ถ่ายคลิปนะครับเมื่อคืน อ่า ผักจากสวนเฮา นะโชว์โชว์ผักจักหน่อยครับ
หมูเสือ
<laughs> ยอดหมูเสือ วันซ่อนก็เลยเก็บมาสู่เบิ่งเป็นยอดนะครับยอดหมูเสือ แล้วก็อ่าหมักทั่วนะครับอันนี้หมักทั่วเก็บมาดอกหนึ่งนี่ อ่ะ ปุ้ยเบิ่ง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 หมักทั่วเฮาครับ
นี่เท่หมดเลยเท่เลย
ขาเง่าเง่าเกินศอกนะครับ
ไก่โคตรนุ่มเลยใบเตย
เกือบคาแขนนะครับ
ลองแฮนเบิ้ง
หอม
<laughs> เบิ่งหมักทั่วกำนันแย้ม
นี่เอาใส่ถ้วยนี่แทน
อันนี้
ลองแฮนเบิ้ง
นะครับ ผัก แล้วก็
ไก่โคตรนุ่ม
ผักแพ้วผักแพ้วสะระแหน่นะครับยอดงามๆผักอ่า อันนี้ผักบุ้งผักบุ้งกับผักอ่า ไอ้ ผักบุ้งกับผัก อันอิหยังกะ
ขา
ผักขา อันนี้ยอดไอ้ ผักไอ้สลัดนะครับใกล้ใกล้จะออกดอกละนี่นี่นี่ใกล้จะออกดอกละ ตำพริกตำแจ่วมาในใส่อีก อ่ะอันนี้หักเครื่องเลย
อื้อหือ ไก่โคตรนุ่มเลย
โอเคบุ้ย
ละลายในปาก
จวดจวดครับมาบ้านนี้มามามา เช้ามื้อนี้สิบสี่องศา ใส่ไอ้หูดจิบเลยมื้อนี้ <laughs> ขี่มอไซค์เนาะขี่มอไซค์ไปเลาะเบิ่งอันตลาดกันนะว่าซั่น ก็เลยไป คิดอยากอ่าเป็นที่จริงก็ว่าสิซื้อลาบไก่นั่นล่ะเพราะว่ามันมันเฮามีต้มไก่ ลาบไก่มากินกับต้มไก่แต่มีลาบหมูก็กินได้คือเก่า พอได้กินผักเนาะพอได้รอกินผัก
ใส่ ดำแล้วใส่ซองฟิตครับละลายไก่ส่วนสิได้ต้ม
<laughs> อ่า
นุ่มไหม ละลายเลยใช่ไหม
หืม เจ็บมาเราต้องกินครับ อืม
อือหือ
ใบวัน จำตาลปัตรหลวงปู่นั่นเว้ย
เกือบบังหน้ามิดแล้วดิ
สองใบนี้ยัดเข้าปากเกือบบ่ล้มเลยครับถ้าเบิ่ง โอ้เสียงแมว
เอาเจียวพาก่อน เป็นไง ละลายเลยมันนุ่มเลยมาไปแต่คือฮือฮือแต่ <laughs> ปีกมันจะนุ่มกว่าน่องอยู่
มันเป็นอหย่างดอกปีก
มื้อนี้เปลี่ยนมุมนะครับ เพราะว่า มันจะเปลี่ยนฤดูแล้วบัดนี่ธรรมดาแดดแดดมันมาทางนี้เนาะแดดมันอยู่ฝั่งนี้บัดนี้แดดมันค่อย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 มามามาเที่ยงนะครับฮอดยามร้อนที่มามาเข้าหน้าร้อนอ่าแดดมันส่องเข้าข้างฝานะครับแดดมันส่องเข้าข้างฝามันก็เลยสิเฮ็ดให้หน้าคนมืดกว่าก็เลยเปลี่ยนมาทางนี้ทางใดคือเก่าล่ะครับกินได้ทุกทิศทางเบื้องหลังก็สิได้เจอห้องห้องทำงานนะครับห้องทำงานกำนันแย้มนำ
เปลี่ยนมุม
เปลี่ยนมุม
นี่แย่แล้ว
อืม อืมโอ้อันนี้เป็นกรอบดีแท้เนี่ย
กรอบมันเนี่ยมันในค้างคืนเรามาอบอีกเทื่อหนึ่งเป็นหนังเป็นหมูกรอบเลย
หมูกรอบมันบ่เนี่ยอืมโอ้
มันคือปวดแขวเลยมันคือ
แล้วกินกันตอนไหน
เอ้าหนูกินมาม่าเนาะถามหนูหนูเฮ็ดเฮ็ดจั่งใดก็สิกินมาม่าข้าวผัดก็บ่กิน
อิหยังก็สิกินมาม่า
<laughs> เอามาม่าก็มาม่าวะ
มาครับมาชิมหมักถั่วนำกันโอ้หวานนะกรอบ
ประกอบได้
มื้อนี้เห็นแดดครับเห็นแดดแต่เช้าแล้วแต่ว่าอากาศยังหนาวคือเก่าแต่ว่าเจอแดดมื้อนี้อุณหภูมิก็เริ่มจะสูงขึ้นแล้วติ
สิบห้าสิบหกแล้ว
แต่ว่ามักแบบนี้เด้ผมมักมักอากาศหนาวแบบนี้
อืมเดี๋ยวไม่ไป
อ่ะกระดูก
อืมเอากระดูกมาใส่นี่
ฟังเออ
โอ้ยสองน่องก็สงสัยมัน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 นิ่ม
อันนี้เป็นปีก
ยันได้เปลี่ยนจากซื้อน่องน่องขาน่องนั้นใหญ่เป็นน่องนี้อยู่
ราคาเดียวกันวะ
แพงกว่าสิบบาท
แพงกว่ากันสิบบาท
บอกบอกบอกแล้วแล้วก็
ตัวนี้กินง่ายมั้ยชอบมันบ่ล่ะ
มันกินง่ายแล้วก็มันนิ่มใช่ไหมมันไม่น่องกินปะกินได้กินเลย
ข้าวกินข้าวใหญ่ <laughs> ว่าบ่อยากใหญ่ครับเป็นหยังก็บ่อยากใหญ่
อยากเป็นเล็กหน่อยให้เราดิงานตาย
<laughs>
<laughs> ปัจจุบันไปเยอะ
อืมเอาอีกแล้วนะ
มื่อเนี่ยใครออกกี่หน่วย
<laughs> สามแล้ว
เอาไหม
สี่แล้ว
หา
ห้าแล้วตอนนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เมื่อวานเก่าหน่วย
โอ้เมื่อวานได้หลายอยู่เด้
เหลือตัวหนึ่ง เหลือตัวนึงเหลือตัวเดียวที่ที่ ที่บ้านไข่
บอก
ถ้าตัวนั้นไข่ก็ครบ
มัน มันอาจจะบ่เต็มสิบดอกซุมื้อดอก มันอาจจะเวียนกันบ่
แม่น ถึงจะไข่ทุกตัวกับบางตัวอาจจะ สองหมื่นหน่วยจังซี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าผู้ ตัวไข่ไข่ซุมื้อมี หลายกว่า โอ้มาทางนี้ เอามามุมนี่อันกำนันย้ำกินขี้ทรายเนาะมันก็พอดีครับอัน มันบ่ได้บังมุมปาก <laughs> ยันเตะปาก
บ่กรีดร้านพร้อมเดะบัดนี้
หืม มันคือเขา
โอ้ ถูกอยู่ <laughs>
คือคือทั้งแต่ว่าอยู่นั่งคนละคนละตัว กินหมูกรอบก่อน
อืม เป็นวงกลมเลย
หมูกรอบหมูกรอบ
ตักเอาอยู่บ่น้ำ
เป็นสี่เหลี่ยมเลยพ่อป๋า
อือฮึ
กินเลย กินแล้วก็จะได้ทำงาน ช่วงนี้ช่วง
พ่อเบส
ช่วงอ่า วันสิ้นเดือนเลยนะครับก็สิ ลุยงานนะครับ ลุยงานของรัฐเพราะว่า ส่วนส่วนข้างนอกเขาเขาแก้อย่าง ก็ถือว่า เกือบไอ้บรรลุเป้าหมายเนาะแจกเนาะ สร้าง ที่เขาสร้างสร้างก็ <coughs> ถือว่า อ่า ก้าวก้าวหน้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือคืบคลานไปหน้าเรื่อยๆคืบคลานค่อยค่อยค่อยเป็นค่อยไปเนาะ บ่แม่นว่าสิมันเห็นผลบึบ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 โลดมันมันบ่ได้มันต้องค่อยค่อยเป็นค่อยไปใจเย็นๆคือจั่งเต่าเนี่ยแหละครับไปเรื่อยๆแต่ว่าเราบ่หยุด
ก็จัดระบบ จัดระบบ ปลาย้ายปลาย้ายนั่นใหม่ คือ ให้มันลงตัว
เดี๋ยวกินข้าวอิ่มเดี๋ยวพาไปเบิ่งอ่างปลา
เพราะว่า
เริ่ม
เบิ่งหาหารอเบิ่ง
มันอยู่ มันอยู่แบบนี้มันเหมาะบ่ มันอยู่แบบนี้มันเหมาะบ่จั่งซี้นะครับ
เฮ็ดหานะครับเฮ็ดหาเฮ็ดไสเฮ็ดเฮ็ดอ่า ก็คือ อ้าหม้องนี้เหมาะบ่เหมาะ หม้องนี้ดีบ่ดีหม้องนี้
แนว
เราเฮ็ดแล้วเราเราเฮ็ดหาเนาะเราเราบ่เคยบ่เคยเนี่ยเรา
แม่นครับ
ค้นคว้าเอิ้นว่าค้นคว้า ฟังเพิ่นก็บ่คือเจ้าของลงมือเองครับ
เราสิได้รู้เว้ยเพราะว่าเบิ่งมันซุมื้ออืม
อิ่มแล้วเด้อบ่อยู่แล้ว
อ๋อโอเคเยี่ยมเราเดี๋ยวลูกไป
แซ่บบ่แซ่บเบิ่งแซ่บบ่แซ่บเบิ่งปากใบเตยเลย
ไปพิงแดดไป <laughs>
<laughs> ปากเหลี่ยมเลย
กินข้าวอิ่มปั๊บไปล้างมือปั๊บ ทุกมือครับมันแล้วเรามองมองมันย่างไป เอาคน มันนี่ย่างไปล้างมือนะครับไปหันละที่ว่าไปเราลุกลุกไว้ลุกไว้ไปหันละ ไปล้างมือ เหลือเยอะไหม
เหลือเยอะปะ เหลือจะเหลือจะตอน เอามาโหลดมามาตักกินโหลดมามันแซ่บดีเว้ย
อืม ผักเก็บมาตำนี่ก็กินบ่คู่เด้ มันยอดผักขา
นี่มาแล้วกูบัวที่หนูอยากได้
<laughs> อะไรกันนะ
กูก็ว่าที่หนูอยากได้
ครอบครัวที่หนูอยากได้
กูก็ว่า
กูบัวนี่
ไม่เอาหรอกโกโกวา
ไม่ก็ก็พูดเล่น
ปูกลัววะ
ปู่ไม่เอาโกโกวา ปู่เอาต้มไก่ <laughs>
หัวขวัญ มือ วันนี้คอยสิกัดเนื้ออีปลา
โอ้ย
ไปล้างปากกันไปทาแป้ง
ปากมันเงียบๆเลย เอานี่นี่นี่
แหนไก่
กา
สามตอนเลยบ่มื้อนะ
โม ว่าอยู่เอ๊ะกระดูกหายไปไหนหนูวางไว้ตรงนี้ตอนนี้
แต่ถ้าชุบแป้งทอดมันจะอร่อยไหมชิ้นนี้ปั๊บหนูว่า เยี่ยมเลยว่ะ
แจ๋ว
อาหารก็จะกินนังเนาะพี่น้อง
อืม
จัก
ก็มีหมูเนื้อไก่ ว่า
ปูปู
ครับ
ปูอร่อยไหม
รุดเท่านี้ ทั้งสุดเท่านั้นความแซ่บ
ว่าว่าละอร่อยไหม
อร่อยมากเลย โอ้โหลมมาแต่ละดอก
อย่าคิดจะพาสายตาหนูไปได้
เย็นขาจ่อย
โกโม
ข้าก็กินยาวเนี่ยครับพี่น้องที่ผมกินเข้าไปแต่ละมื้อนี่
แล บู โจ ปูกินยาก่อนนะคะแล้วใช่ไหม
กินแล้ว
ๆไปซื้อหมูยังไปคิงตาใช่ไหมขาหมูอีกอยู่หมู่บ้านใบเตย
บ่ <laughs> บ่เจอกันแล้วบ่
บ่คือกันเล่นบ่
เพื่อนไหนเขาจะมาจีบพ่อบ่ จีบจริงหรือจีบหยอก จะจีบจริงๆหรือจะจีบเล่น
ไม่รู้
ถ้าเอาจริงก็เอาเขาก็เอาเหมือนเดิมใช่ไหม เขาถ้าถ้าถ้าเล่นด้วยเขาก็เอาเลยใช่ไหม หนูไม่ชอบใช่ไหม
ไม่ชอบ
ถ้าคนอื่นชอบไหม
อืม
ไม่ชอบทุกคนเลยวะ แล้วถ้าเขามาจีบปู่ล่ะ
มันเจ็บปวด
อ๋อชอบไหม
ก็แล้วแต่ปู่สิ
อืม
ก็แล้วแต่ปู่
อืมหนูไม่หวงเหรอ
หวงแต่ว่าก็แล้วแต่ปู่ถ้าปู่อยากได้ก็เอา
อ๋อ โอ้
แต่ว่ายกเว้นเบอร์ป๋า
เอา
อืม
โดนปาดคอแน่
งั้นถ้าปู่ถ้าปู่ไปหาใหม่ได้ไหมเนี่ย
ก็ไปหาสิ
หนูจะยอมไหมล่ะ
เดี๋ยวก็ได้
ยอมก็ได้สิไม่ได้ก็ได้ก็ต้อง ยอมหรือไม่ยอมเด็ดขาดเลย ก็ได้คือจำใจนะเนี่ย
แต่ว่าแต่ว่า <coughs> ถ้าถ้าเขาเหมือนคนสารคามหนูไม่เอานะ
อ๋อ
no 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 no
โอเคโอเคไม่ไม่พูดถึงแล้วอันนั้นไม่ ไม่ไม่ไม่พูดถึงแล้ว
พูดถึงแล้ว
ครับ
แต่ถ้าเป็นเหมือนยาโตล่ะ
มันจะตัวเอาไหม
เอาเอาเอา
<laughs>
เจ๊ตัวนี้ขายดีอ่ะ หนูกินตอนตอนที่ไป งานวัดอ่ะเอิมหนูอ่ะกินไอติมปากเลอะ
อืม โอ้ ตอนไปไปบุญงานบุญนั้นใช่ไหม
ไปงานบุญนั่นแหละ
หนูจำได้อยู่ป่ะ
จำได้ย่าโตไปลำปึงปึง
เปะปึงเปะปึงเปะปึงปึงว่ะ แล้วปู่ก็อุ้มหลาน
แล้วหนูก็กินไอติมชิว <laughs> ปากก็เลอะ ตอนนั้นคือร้อนมากเลย
ร้อนมากครับ
ร้อนมากไม่หนาว
ก็มีเพื่อนเพื่อนเพื่อนพ่อหนูทำโรงทานไอติมพ่อเด่น วันนั้นพ่อเด่นพ่อเด่นนะทำโรงทานไอติม พ่อเด่นให้คนละอันคนละอัน
ปูกินอยู่นะเหรอตอนนั้นอะ
เออกินกินตลอดปู่กินได้เพราะว่าปู่ยังไม่เป็นเบาหวาน
อาจจะเป็นแล้วแต่บ่รู้
หนูว่าปูน่าจะเป็นแล้วหนูว่าปูน่าจะเป็นตอนหนูยังไม่เกิดแล้ว
เนาะ
ใช่
แต่เราไม่ตรวจเนาะปู่ไม่ไม่ไม่ได้ไปรักษานะ แกขนาดเนี้ยปู่เพิ่งเข้าไปเป็นคนไข้โรงพยาบาลตอน ตอนเนี้ยตอนเป็นเบาหวานเนี่ย
บ่ไปหาหมอก็บ่ป่วยดอก
บ่ไปหาหมอบ่ป่วย เฮาบ่ค้นคว้าอิหยังเฮาบ่เสาะแสวงหาหยังมันมันก็บ่เป็นหรอกครับ ก็ยังก็ยังห้างเพิงนี่แหละครับก็ยังห้างเพิงห้างแตนห้างตอ ถ้ามันอยู่ซื่อๆเนาะครับมันอยู่ซื่อๆเฮาบ่ไปหยอไปแง่มันมันก็บ่แตก ถ้าเฮาได้หยอหยออิหยังจักอย่างนะครับคันเฮาหยอปั๊บ บึ้มโลดเป็นผล ได้เรื่อง
<laughs> หัวดีแท้
ไม่หนูหัวนกอันนั้น
มันเป็นหยัง
บ่ได้นก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันอะไร
ไอ้นกตัวหลายๆใช่ไหมมันก็มันมายืนอยู่ตรงนี้
อ่า อ่า
เออแล้วหนูอ่ะ ก็ก็อยู่ตรงนี้แล้วหนูอ่ะ
อ่า
ก็วิ่งไป แล้วมันอ่ะ ก็
ตำประตูปู
ตั้ง แล้วก็วิ่ง
มันเป็นไงมันตกไหม
ฮะ
มันตก
มันไม่ตกอ่ะ มันมันก็ เลี้ยวป๊อกไปเลย
ตำประตูของอัดวะ
<laughs> มันไปตามกระจก <laughs> มันมันนึกว่ามันไม่มีอะไรวะ
ว่ามันหัวเอียง
แต่เลิกจริงๆนะ ป้าป๋ากินใบอะไรอ่ะ
เป็นผงชูรส
ใบผงชูรส
เนี่ย
ทำไมต้องเรียกว่าผงชูรสด้วย มันนัวเหรอ
ไม่รู้ เพิ่นพาเอิ้นเนาะนี่
มันนัวบ่ใช่ไหม
ผงชูรสหรือว่า ใบชายา
ใช่อะ
ชายาต้นชายา
บู โย บูเฮ้ยมันนี่ออกกินอะไรหรอก one two
ออกมาเพิ่มมาเลย
three
ออกมาเพิ่มอีกแล้ว
four five
<laughs> ตั้งแต่เขานั่งกินข้าวอยู่นี่ออกมาเพิ่มอีกแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า หก หืม ต้องไปนับดูใกล้
เนี่ยสองตัวทั้งนี้กำลังสิไข่บ่น่ะแมบเดียว
โอ้ย คักอะไรพี่น้อง เขาเมื่อเนี่ย สิบห้าสิบหก หกหน่วยแล้วเนี่ย ก็เรียกสามหน่วย เรียกสามตัวก็ครบ
ปลาหน่วยเนี่ยไหมเต็มมือ
เอาบาดมันก็หน่วยใหญ่แล้ว เอามาโชว์มาโชว์ ไข่แฝดบ้านเนี่ยนะ
ยามมันไข่แฝดอยู่
ไข่เบอร์ศูนย์นี่ครับเนี่ย
เบอร์ศูนย์เหรอครับ
ใครแฝด
กำกับปั้นพ่อเทียบกันเด้อ
ไข่ไข่ลูกเนี่ย ทำกำปั้น
ใหญ่ใหญ่ก็ใบกับมันใบเตยแล้วครับ
<laughs>
น่าจะเป็นแฝดนะลูกนี่
ไข่ไข่ยังลูกลูกใหญ่กระดอกกระเดีย
เดี๋ยวไปเก็บไข่ก่อนนะ
โอเคไปเลยไปเลย
ไปดูไข่ว่ามันอุ่นไหมไข่ที่ออกมา น่าจะอุ่นนะเพราะว่าไข่ไข่มันก็ต้องออกมานะ หรือว่าเพิ่งมันสีมันนี่
โอเคครับ คักหลายสุดยอดนะ นี่คือ คือเป็นทุกมื้อนะครับ เป็นทุกมื้อที่ ครอบครัวของกำนันแย้มปู่กับหลานน้อยนะครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์นี่แหละ เขาจะอยู่กันแบบนี้แหละครับ
ทายบ่ทายกับแบบเนี้ย
ถ่ายคลิปก็สร้างบ่ถ่ายคลิปก็สร้างก็อยู่สิโจ้เจ้โจ้เจ้เว้าจ่าหัวนัวหัวม่วนหยอกกันจังซี่แหละครับ หลังจากนั้นรีแลกซ์นะแล้วก็เข้าไปเฮ็ดงานแยกย้ายหน้าที่ทั้งนี้ก็ ลงสวนนะครับให้ให้ลงสวนลงหยังทำความสะอาดบ้าน เลื่อนถูบ้านถูซองซักผ้าอาภรณ์ล้างถ้วยล้างชามนะครับบ่ได้นิ่งกันบ่ได้ยากผู้ใดนะครับ บ่ได้นิ่งบ่ได้ยากหลานน้อยก็ซอยเป็นนะครับละไก่ ครับ
ยังอีกบัดเนี่ย
อืมอ๋อ
<laughs> มีแต่แนวตื่นเต้นแท้
มาดู
เดี๋ยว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 
ว่า
อย่าปวดหลังจัดนี่ลูกนี้
มันอุ่นบ่
มันเปียกๆอยู่เลย
โอ้มันเพิ่งออก
<laughs> เป็นบ่เนี่ยแล้วจักหน่วยนี่ก็เพิ่งออก
นะครับไข่ไข่ไข่แต่ละมือห้องห้องห้องก็ได้ นี่คือผลผลิตเอาเอาไปไปลูก
อ่ะ วางบน
อันนี้หกลูก
วางไว้บนโต๊ะก่อนเพราะเราต้องแยกกินไข่เก่าก่อน
มันผลผลิตน้อยมากนะครับทุกอย่างมีเหตุ
ถ้าบ่เฮ็ดกิน
เอิ้นเอิ้นว่าเหตุผลเป็นหยังเคยว่าไม่เหตุเหตุเหตุเกิดที่เราซื้อไก่มาเลี้ยง ผลมันออกมาก็คือเราเราได้กินไข่ <laughs> มันออกไข่ให้เขากิน
ถ้าบ่เฮ็ดกินมื้อหนึ่งนี่ล้นเลย ล้นตู้เย็น
เรากินไข่แบบสะใจเลยนะครับก็คือกินแบบบ่ได้บ่ได้คิดพร้อมนะ บ่ได้คิดบ่ได้หยังโอ้ย กินเลยกินไปเลยบ่บ่ว่าแพงไว้จงไว้บ่ได้ว่าเนาะครับ
ผู้ใดมายามก็พอได้ห่อใส่ถุงให้เพิ่นเนาะ
แม่นอยู่เพิ่นมากอ่ะ มีพี่มีน้องมาหรือว่าเฮาไปหันไปนี่ก็ถือใส่ถุงวันตอนตอนไปไปฝาก มันได้หลายกว่าขายเด้ครับ
แม่น
มันได้หลายกว่าขาย
ความสุขบ่ได้อยู่ที่ อั่น ขายดอก <laughs> ได้กินกับให้คนก็พอแรง
ขายก็เท่าใดเอาสิบหน่วยสามสิบบาทเนาะสามสิบห้า สี่สิบ สี่สิบห้าแม่นบ่
เอ้า เบอร์เราเนี่ยอยู่ที่สามสิบหรือสามสิบห้าเนี่ย
สามสิบห้าไก่เฮาเบอร์
บ่ได้ค่าก๋วยเตี๋ยวซ้ำ แต่ว่าเฮ็ดกินน่ะได้จักคาบแล้วบัดนี้สิบหน่วยเอ้า มื้อหนึ่งอะสิบหน่วยอยู่เลยครับสามคนเนี่ย
ถ้าให้ปันพี่ปันน้องไปกินเนาะ ปันพี่ไปปันน้องไปกินนั่นล่ะคือมันกินบ่เบิดกินบ่เบิดดอก อืม
โอ้สดยาวเลยคลิปเนี่ย
<laughs> เหงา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 ก็ตามมันเถาะ
ที่เรียกว่าบ่มีแนวเว้า
อันเพิ่น ผู้เพิ่นเบิ่งเบิ่งตั้งแต่ต้นจนจบมีเด้หลายผมผมว่าหลายนะครับ ดวงที่ละครับบ่ต้อง ความสุข ความสุขบ่ต้องจ้างบ่ต้องซื้อ นะครับ เราอยู่นำกันด้วยใจเด้ หือ น้ำน้ำ
น้ำยังบ่ทันได้มาใบเตยขอน้ำหน่อย
หือส่งส่งส่งสิแค้นแค้นเอ้ยสดนี่แล้วเบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง อืม ห่วยคำสุดท้ายส่งสิแค้นเขาเว้ย <laughs> น้ำแกงได้ใส่เลย ความสุขมันบ่ได้อยู่ที่เงินที่คำ แต่ว่า เราก็ขาดเงินขาดคำบ่ได้ คำว่าบ่มีเงินนะครับมันมันเป็นการที่หดหู่ แต่ว่าบ่แม่นว่าเงินที่จะสามารถซื้อความสุขได้ นะครับ ซื้อความสุขบ่ได้ ซื้อความสะดวกสบายได้นะครับ ทุกอย่างมากับเงิน ความสุข คันว่าบ่อาศัยเงินก็บ่แม่น ก็คือ มันต้องพึ่งพาอาศัยกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าประมาณครับ ถ้าความสุขกัดก้อนเกลือกินมากอดกันมันเลียกินกันอยู่หั่นบ่ได้นะครับมากินกันคือลูกกบนี่มัน มันก็ <laughs> บ่แม่นนั่นเนี่ย ผู้เจ้าของอิ่มพูนอันหมู่อยู่ข้างๆตายนะ <laughs> บ่มันบ่แม่น นะครับมันก็อาศัยเงินคือกันเงินขาดบ่ได้ เงินคือปัจจัยหลัก แต่ เราหามาด้วยหัวใจการที่เฮ็ดให้มันมีความสุขก็คือเรา ต้องสร้างออกมาจากภายในจากหัวใจจาก อ่าลึกๆนะครับจากความสัมพันธ์ โดยที่ว่าบ่ต้อง บ่ต้องจ้างต้องหา คือใช้เงินนี่หมายถึงว่า บ่ต้องจ้างต้องหา บ่ต้องจ้างต้องว่านว่าจ้างผู้นั้นมาฮักจ้างผู้นี้มาฮัก นะครับ มันจ้างกันบ่ได้จ้างมาฮักนะครับผม <laughs> คืออย่างพี่น้องเนี่ยผมบ่ได้จ้างพี่น้องมาฮักผมเด้แต่พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องพิจารณาเองว่า เออเฒ่านี่พ่อใหญ่นี่กับลูกกับเต้ากับครอบครัวนี่เป็นจั่งใดน้อ ขาดแม่บ้านไปแล้วเป็นจั่งใดน้อนะครับก็มีเป็นอยู่ครับเป็นไปจั่งใดก็พี่น้องก็ฮู้ก็เห็นไปแล้วล่ะ ว่ามันเป็นจั่งใด มื้อนี้นะครับในเมื่อสามปีก่อนพ.ศ. สองพันห้าร้อยอ่าปีสองพันสิบเก้านะครับ ปีสองพันสิบเก้าผมนี่จำได้คือว่าเรา เราเสียก็คือปีปีเกิดโควิดล่ะนะครับเราตายเราเสียเมื่อมื้อ อีกสองมื้อทั้งหน้านี่ครับ ของยายตัวคนอุดรนะครับ มื้อแลงมื้อแลงนี่หลังหลังเที่ยงคืนเป็นมื้อส่งโรงพยาบาล แล้วก็หลังเที่ยงคืนของมื้อวันที่ยี่สิบห้าก็คือมันจะกลายเป็นวันที่ยี่สิบหกกะ เราก็จากเข้าไปเป็นนางฟ้าเนาะครับอันนี้ ก็คือคือความทรงจำมัน เด้งขึ้นมาบ่มีคำว่าลืมนะครับ คือจั่งมันเกิดขึ้นเมื่อวานนี่ สิ่งใดที่มัน ผ่านๆมา
นอนบ่หลับเลยบ่เมื่อคืนนี่
นะครับ บ่
ซั่วสิหลับ
มันแล้วเฮ็ดงานนะครับเมื่อคืนนี่เฮ็ดงานฮอดตีสอง ตีสองก็มาลุกเช้าคือเก่าลุกดึกคือเก่านะครับ ลุกดึกคือเก่าก็บ่เป็นหยังดอกก็สู้ๆไป ก็ตาม อ่า ตามทิศทางลมตามที่เราจะเปลี่ยนไปได้เนาะ แต่ว่าก็ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือต้องดูแลสุขภาพเจ้าของนำ สุขภาพ อันนี้ก็คือจะเป็นยาสมุนไพร ผมจะพยายามว่าจะบ่ให้มันขาดนะครับยาสมุนไพรใกล้ตัวเนี่ย เก็บมาสองหน่วยก็กินบ่เบิด <laughs> หน่วยใหญ่เด้ หน่วยใหญ่แล้วเนี่ย เมื่อเทียบกับเอาไงเอาเอาหางส่อนนะ เทียบกับหางซ่อนกับหางซ่อมนี่ครับเนี่ยเห็นปะ
อืม
ใหญ่นะครับใหญ่งาม ก็สะใจกินได้ก็คือ มันมีพลังงานต่อจิตใจนะครับแล้วก็มีพลังงานต่อด้านคุณค่าทางอาหารนะครับ เอ๋อจังใดก็ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน มื้อนี้ก็มีที่หลานน้อยหลานน้อยเว้าออกมาคำหนึ่งนะครับ โดยที่ว่าบ่ได้นัดบ่ได้แนะบ่ได้บอกบ่ได้หยังคือเขาเว้าออกมาจากใจเขา นะครับอ่าเป็นคำหยังนั่นผมก็บ่บ่เว้าซ้ำนะครับ อันนั้นเป็นคือความรู้สึกจริงๆของเด็กน้อยนะครับ อ่าผู้ใดสิมาถือซาเด็กน้อยก็ ก็แล้วแต่บ่บ่ได้ว่านะครับสิมาหยอกมาซาเด็กก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ความคิดไปมันห้ามความคิดกันบ่ได้นะครับอ่าสำหรับมื้อนี้ก็คงจะเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับมื้อนี้ผมอ่าพร้อมครอบครัวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครั
ก็แล้วแต่ สวัสดีครับ
บ